สวัสดีครับผม วันนี้ก็วันหยุดนะครับเนาะ ไม่ได้ไปทำงาน เลยเข้าป่ามาหานี่ครับ หม่ามื่นครับบ้านผมห้องหม่ามื่น ภาษากลางเรียกว่า กระบอกครับ ประมาณนี้นะครับ ครับอยู่มาได้เดี๋ยวเอาไป คว้ากินเล่นดีกว่าครับ ดีเลยอยู่มาดอกมาได้นะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวลองลองเข้าไปหาในป่าเลยครับผม นะครับ เห็นต้นแล้วครับ ต้องดู สังเกตต้นมันนะครับถึงไงนี่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู ปืนเก่านะครับ ใต้ต้นมันนะครับมันมีเม็ดก่อนครับ ครับลองนะครับผม ครับผมมาใต้ต้นแล้วครับ มันหล่นเยอะนะครับ แต่มันยัง ดิบอยู่ครับผม เนื้อบอลลอนนะครับ เดี๋ยวต้องไปหา ต้นตีเนื้อร่อนๆนะครับ ที่จะเก็บนะครับ ที่นี่เก็บไปกันนักนะครับแล้วก็พาบ่ได้นะครับ ถ้าพาเดี๋ยวมันมีเป็นอันตรายต่อห้องนะครับมีดข้อมือหรือว่าค้อน น่าจะใช้ค้อนทุบนะครับ นะครับเยอะเลยครับ นี่สงสัยเม็ดปีเลี้ยวครับ มันต้องร่อนแบบนี้นะครับ ที่เขาจะไปทำได้นะครับ ไปผ่านะครับเนาะ นะครับ แบบนี้บอกเอาครับ นี่ก็บอกเอาครับ ต้องรออีกหน่อยครับถึงมาเอาครับ ครับเดี๋ยวน้าชิดขอตัวเก็บก่อนครับ ฝ้ากับห้องครับเดี๋ยวฝนมาใกล้แล้ว เดี๋ยวบดตามการนะครับผม ครับเวลาเราค้อนทุบนะครับ เขาจะต้องเรียกนะครับด้านนี้ด้านก้นมันนะครับ นี่ด้านหัวครับเนาะ แหลมๆเราจะต้องกำด้านหัวนะครับ แล้วเขาก็เอาค้อนทุบนะครับ ทุบตรงนี้ครับแล้วเดี๋ยวมันจะแตกตรงนี้ครับ ถ้าเขาถือตรงนี้นะครับ เวลาเขาทุบ มันจะ มันจะแตกตรงนี้นะครับอันนี้ข้างนิ้วเขา บาดเจ็บได้นะครับ เราต้องกำด้านหัวนะครับ ครับเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ นะครับ ปีนี้เม็ดเสียนะครับ มันเน่าฝนเลยจะได้ครับฝนตกหนักนะครับปีนี้ เก็บมามันเสียเยอะเลยครับผม เดี๋ยวก็ลองดูนะครับว่าได้ต่อได้นะครับ ครับอันนี้ดีครับ อันนี้ก็เสียมั้งครับ มีดีเป็นบางแกนนะครับบางอันนะครับ บางอันก็เสีย ครับเดี๋ยวไปดูเลยครับว่าได้ตัวนี้ครับ ครับผมก็ได้แค่นี้ครับผม พอได้กินเนาะครับเนาะ เม็ดเสียมันหนักครับต้นนี้ครับ นะครับเม็ดดำนะครับใส่บ่ได้นะครับ ตอนแรกน้าชิดก็ว่า จะไปคว้าให้ดูนะครับแต่กว่าความยาวของวิดีโอมันบันทึกบ่ได้นะครับ เพราะน้าชิดใจ ตัดต่อด้วยโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับไม่ได้มีคอมนะครับ บ้านนอกนะครับเนาะ ครับจะได้ก็ขอบคุณที่ติดตามครับผมที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณครับผม